อยากแก้จมูกค่ะ มันเหมือนแบบตุดไก่อะมาแปะไว้เออแล้วต้องเอียงให้ดูอะว่าแบบเอ้ยกูทำนะอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะ เจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บีพราวด์คลินิกค่ะ วันนี้นะคะจะมาแก้จมูกค่ะนี่แค่มาเจ็ดปีแล้วค่ะ มีความรู้สึกว่ามันโด่งได้อีก คือเมื่อก่อนอะทำแล้วมันโด่งกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนแบบเหมือนคนไม่ได้ทำอะก็คือต้องเอียงให้ดูอะว่าแบบเอ้ยกูทำนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะมาแก้ให้มันแบบว่าพุ่งๆแล้วก็ดูแบบเล็กลงค่ะ เพราะว่าแฟนเคยมาทำก็คือเก่าเคยมาทำปากที่นี่ เพราะว่าปากแฟนเราอะเหมือนเป็ด แต่ทีเนี้ยพอทำแล้วมัน smooth ขึ้นมันดูเหมือนคนไม่ได้ทำเหมือนปากปกติเลยก็เลยรู้สึกว่าที่นี่ตอบโจทย์สุดก็เลยจะมาทำค่ะ แล้ววันนี้ก็เลยพาทั้งพี่ชายทั้งแม่มาทำด้วย ยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหมอนัทจะแก้จมูกออกมาได้สวยตามใจหรือเปล่าคะรอติดตามได้เลยค่ะ